คนเหมือนกันก็คือบังคับว่าต้องทำเหมือนกัน คนที่อยู่เป็นพี่น้องมุสลิมในภาคใต้ เขามีวิถีปฏิบัติที่ความจริงเคร่งครัดที่ดีเพื่อสร้างให้เกิดความสมานฉันท์และความจดจ่อในสิ่งที่ดีเช่นเขาต้องการอยากที่จะ ละหมาด5 เวลา คนที่ไม่ละหมาดเหมือนเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาแปลกแยกแตกต่างเขาอยากจะคุมมากก็ว่าเขา ก็มีความรู้สึกว่าต้องบังคับให้เหมือนเราจึงจะกลายเป็นพวกเดียวกันทั้งที่ต่างกันเขาก็มีสิทธิ์ในเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเขา และสังคมโดยรวมภายใต้ซีกแห่งความรู้สึกนึกคิดแบบเดียวกัน ฉะนั้นสังคมที่เป็นเอกานิยมมักจะบังคับคนให้ว่าต้องเหมือนกันหมด โดยไม่มีข้อแตกต่างไม่มีข้อยกเว้น ไม่แยกแยะระหว่างที่เหมือนกันและมันดีไม่ดีแต่ให้เหมือนกันไว้ก่อน บังคับให้คิดเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันทำทุกอย่างเหมือนกันหมดโดยไม่มีความคุณค่าของความแตกต่าง ผมไม่อยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมที่มีเอกานิยมหรือพหุนิยมแต่ผมอยากเห็นสังคมไทยเป็นพหุเอกานิยมคือมีเอกภาพในความหลากหลาย เอกภาพในความหลากหลายเนี่ยหมายความว่าเราอยากเห็นสังคมไทย ยอมรับความแตกต่างในเรื่องที่ทุกคนแตกต่างและไม่เสียหายอะไรไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแถมยังสร้างความสวยงามความมั่งคั่งแห่งการรวมกันแต่เป็นเอกภาพในความหลากหลาย เหมือนอย่างที่ผมเองอยากจะยกตัวอย่างบ่อยๆว่า เครื่องดนตรีเนี่ยถ้ามีอยู่แค่ชิ้นเดียวเคยเห็นออเคสตราไหมครับมีกลอง 4,000 ตัว และคนไปเล่นกลองพร้อมกัน 4,000 ตัวกับการที่มีเครื่องดนตรีมีไวโอลินมีเปียโนมี ปี่ มีเครื่องเสียง ประเภทต่างๆรวมกัน มันเพราะกว่าที่จะมีเพียง ชิ้นเดียวหมด แจกันดอกไม้มีดอกไม้หลากสี ก็ดีกว่า มีดอกไม้สีเดียว ซึ่งก็ดูแล้ว ไม่เห็นความงดงามแห่งการเอาสิ่งที่ดีมารวมตัวกัน สังคมพหุแกนนิยมคือจิตวิญญาณแห่งความรู้สึกร่วมว่าเรายอมรับคนอื่นที่ไม่เหมือนเราและไม่บังคับให้เขาเหมือนเราแม้ว่าจะแตกต่างในเรื่องที่ไม่เป็นสาระที่สำคัญของเราแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ส่วนรวม
คือล็อกข้อแล้ว
แต่เป็นประโยชน์กับตัวเขาเราอนุญาต และให้เขายังเป็นตัวเขาได้โดยเอาสิ่งดีเขามาเสริมกันขึ้นเป็นพลังทวีคูณ synergy ที่ทำให้รวมกันแล้ว
ต้องดู
1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 บวก
ตอนเนี้ย
1 บวก 1 บวก 1 มากกว่าเพียงแต่ปริมาณตัวเลขที่บวกกันจบแต่มีมากกว่านั้น1
ที่อาจารย์
บวก 1ต้องมากกว่า 2 1 บวก
เออบอกแล้ว
1 บวก 1 บวก
ข้อ
1ต้องมากกว่า3นี่คือ synergy สังคมไทยที่จะทรงพลังได้คือยอมให้ทุกคนเอาสิ่งดีมารวมกันเข้าเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่จะสร้างสรรค์สังคมที่ยอมรับความแตกต่างในความหลากหลายแล้วรวมกันผนึกกำลังสร้างชาติบ้านเมืองให้เป็นที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์สุขกับคนทั้งปวง สังคมที่โหดร้ายคือสังคมที่ เอาประโยชน์เข้าหากลุ่มตัว แล้วให้คนกลุ่มอื่นเสียประโยชน์โดยที่ไม่คำนึงถึงเขา หน่วยประโยชน์นั้นอาจจะเป็นคนคนเดียว หรือเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็ได้ ถ้าคนหนึ่งคนเห็นประโยชน์ส่วนตัวและไม่นึกถึงประโยชน์คนอื่นๆคนนี้ก็เห็นแก่ตัว และก็ทำให้ทุกคนเสียเปรียบเสียประโยชน์หมดเพื่อตัวเองได้ประโยชน์เพิ่มพูนขึ้น นี่คือความเห็นแก่ตัวระดับบุคคล ถ้าหนึ่งชุมชนเป็นหน่วยสังคม ชุมชนนี้ได้ประโยชน์ แต่ชุมชนอื่นเสียประโยชน์หมด โดยที่ชุมชนนี้ได้ประโยชน์อยู่ถ่ายเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสังคมนี้ก็กลายเป็นสังคมซึ่งมีคนชุมชนหนึ่งได้ประโยชน์หรือบางชุมชนได้ประโยชน์แต่ชุมชนส่วนใหญ่เสียประโยชน์ หรือในบางที ชุมชนมีอยู่100ชุมชน51ชุมชนได้ประโยชน์ แต่49ชุมชนเสียประโยชน์ก็เอากฎหมู่51ชุมชนไปกด49ชุมชนให้ต้องเสียประโยชน์เพื่อเสียงส่วนใหญ่51ชุมชนได้ประโยชน์ไปนี่ไม่ใช่สังคมพหุเอกานิยมที่เพียงเอาเสียงส่วนใหญ่มากดทับเสียงส่วนน้อยแต่มีการคำนึงว่า ทุกคนทุกชุมชนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าได้รับสิ่งที่ดีงามและประโยชน์ จากกันและกัน ผมอยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมที่เอื้ออาทร นึกถึงกันและกันชนบทเห็นแก่เมืองเมืองเห็นแก่ชนบท มีบางนักการเมืองบางแห่งชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเป็นสสชั้นดีมากเลย คือเวลาไปเสนองบประมาณในรัฐสภาเนี่ย ไปบีบเอางบประมาณมาให้จังหวัดเราได้เยอะที่สุดเลยเพื่อจังหวัดอื่นนั้นจะเสียเปรียบเราแล้วเขาว่าเป็นสสที่ดีของจังหวัดนั้น นี่คือสสที่ไม่เห็นแก่สังคมพหุเอกานิยม สร้างถนน ที่มีไว้ใหญ่โตเบ้อเร่อเทอแต่ไว้ให้ควายวิ่ง ไม่มีประโยชน์อันใดเพราะรถมันก็ไม่ค่อยผ่านแต่สร้างไว้เป็นศักดิ์ศรีว่า ขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่าสสของเรานั้นได้เอาเปรียบและเอาเปรียบจังหวัดอื่นได้อย่างเก่งกาจสามารถ เพื่อจะได้มาเป็นสสยอดนิยมของเมืองนี่ไม่ใช่สปิริตหรือจิตวิญญาณของสังคมพหุเอกานิยม แต่เป็นสังคมที่ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องนึกว่า ทุกคนได้ประโยชน์ไหม มีน้ำใจต่อคนในทุกหมู่เหล่าไม่ว่าเขาเป็นใคร สิ่งที่ผมอยากจะเห็นความขัดแย้งในสังคมเป็นทางออกที่จะหลุดออกไปจากความขัดแย้งเหล่านี้ก็คือสังคมที่บอกได้ว่า เราทุกคนมีความหลากหลายเอาจุดดีมารวมกันช่วยกันอย่าให้จุดเสียที่เราแต่ละคนต่างกลุ่มต่างกลุ่มและต่างคนมีไม่ไปสร้างปัญหาให้คนอื่นแต่เกิดกำลังเข้มแข็งแก่ชาตินี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นในการมาอยู่รวมกันใน ความรู้สึกนึกคิดของสังคมที่มีเอกภาพในความหลากหลายนี้เอง ถ้าเราสามารถรวมคนทั้งประเทศชาติในลักษณะความรู้สึกนึกคิดเช่นนี้ความขัดแย้งจะเบาบางลง ความตั้งใจจะนึกถึงช่วยสร้าง ชาติบ้านเมืองจะเกิดขึ้น สิ่งที่ผมฝันอยากจะเห็นก็คือเราจะเป็นหน่วยหนึ่งที่มีโอกาสได้สร้างอุดมการณ์ร่วมกัน เพื่อจะทำให้ สยามประเทศแห่งนี้ ประเทศนี้ที่เราอยู่ร่วมกันมีโอกาสได้ร่วมกันก่อร่างสร้างขึ้นจนเป็นอารยะประเทศ ประเทศที่เจริญแล้วประเทศที่ก้าวหน้าแล้วและเจริญไม่ใช่เพียงวัตถุอารยะนี่ไปไกลกว่าความเจริญเพียงแค่วัตถุแน่นอนประเทศที่เป็นอารยะทั้งหลาย จนในที่สุด มีหลักอยู่เบื้องหลังอารยะเรียกว่าอารยธรรม สิ่งที่อยู่เบื้องหลังนั้นก็ทำให้ประเทศนั้นเนี่ยเจริญก้าวหน้าเพราะมีหลักในการเป็นอารยะอยู่ ส่วนหนึ่งก็คือประเทศที่มีอารยธรรมสูงส่งก็มักจะก้าวหน้าคนอยู่ดีกินดีมีความก้าวหน้าในสิ่งต่างๆคนไม่ตกทุกข์ได้ยากเพราะเจริญรุ่งเรืองมาก วัตถุนั้นเป็นสิ่งหนึ่งแน่นอนเราฝันอยากจะเห็นในประเทศไทยของเราที่สังคมนี้ปากท้องของคนไม่มีใครหิวโหย ไม่มีคนตกทุกข์ได้ยากไม่ถูกเหลียวแล เราอยากเห็นประเทศไทยเป็นประเทศศิวิไลซ์ที่เป็นอารยะที่เจริญแล้วเหมือนอย่างประเทศอื่นทั่วโลกที่เขาเกิดขึ้นในทั้งประวัติศาสตร์และปัจจุบัน เขาจะใช้เกณฑ์ใดในการบอกว่าประเทศแนวหน้าอยู่ที่ไหนเราก็อยากเห็นประเทศของเรา ก้าวไปถึงจุดนั้นจะวัดด้วยอะไรก็ตามจะวัดด้วย GDP ต่อหัวซึ่งเป็นตัวคร่าวๆที่เราไม่ได้บูชานับถือทางวัตถุ แต่เราอยากเห็นว่าเป็นตัววัดว่าคนเรามีทรัพยากรเยอะพอจะมาแบ่งกันจนไม่ตกทุกข์ได้ยาก รายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีของประเทศไทยดีพอที่เป็นอารยะเมื่อเทียบกับโลกเรื่องนี้ไม่มีใครปฏิเสธท่านว่าอย่างนี้อารยะไหมครับ ถ้าอารยะ เราก็อยากเห็นประเทศไทยเป็นประเทศที่ก้าวไปเป็นประเทศที่มีความเจริญ GDP ต่อหัวต่อคนต่อปีเจริญก้าวหน้า คนมีคนจนมากมายในประเทศเราก็ไม่อยาก